เนี่ย ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นเพื่อนเรา ตอนเนี้ยเราอยู่ม.4 มันน่ะเรียนห้องเดียวกับเรา มาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แต่มันน่ะโคตรสวยเลย หน้าตาก็โคตรดี แถมยังเป็นหัวหน้าห้องตลอดทุกชั้นปีอีกด้วย แต่มันก็มีนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง คือมันน่ะมีผู้ชายมาชอบตั้งเยอะใช่ไหม แต่มันน่ะก็ไม่เคยสนใจใครเลยสักคน น่าเบื่อ แม้กระทั่งผู้ชายที่เราชอบนะ ก็ยังไปชอบมันเลย เราอ่ะก็อิจฉามันอยู่เหมือนกัน มันคนเนี้ยชื่อไอ้น้อยหน่า ส่วนเราอ่ะชื่อกะทิ เฮ้ยไอ้น้อยหน่า วันเนี้ยมีเพื่อนห้องอื่นอ่ะที่เป็นหัวหน้าห้องสองอ่ะมันมาบอกชอบแกอีกแล้วนะเว้ย ครั้งก่อนวันวาเลนไทน์อ่ะมันเอาดอกกุหลาบมาให้แกอ่ะ แกก็ไม่รับมัน ไอ้นนท์น่ะที่อยู่ห้องสองอ่ะที่ฮอตฮอตหล่อๆที่แบบเพื่อนๆชอบกันทั้งห้องอ่ะ มันเอาดอกกุหลาบมาให้แกอีกแล้ว แล้วก็ไอ้ฮาร์ทบีทขนมลูกอมรูปหัวใจมันก็เอามาให้แกด้วยที่ใต้โต๊ะอ่ะ ถ้าเห็นแล้วก็เปิดดูด้วยนะเว้ย มันฝากฉันมาบอกแกโคตรน่าเบื่อเลย ฉันน่ะต้องรองรับผู้ชายทุกคนที่จะเข้ามาหาแกอะพวกนั้นก็อยากเข้ามารู้จักแกทั้งนั้นแหละ แต่เข้ามาหาแกไม่ได้มันก็ต้องเข้าผ่านฉันเข้าใจไหม อะไรของแกวะไอ้กะทิ ก็แค่พวกผู้ชายเอาของมาให้แกก็เอาไปทิ้งดิ เราไม่ได้อยากได้ซะหน่อย ทำไมต้องมายัดเยียดให้เราด้วยวะ ลูกอมดอกกุหลาบขยะทั้งนั้นน่ะ เราไม่อยากได้อะ แล้วทำไมแกไม่ไล่ไปอะ แค่ช่วยไล่ให้เราแค่เนี้ยไล่ให้ไม่ได้หรอ ไหว้วานแค่นี้ไม่ได้ใช่ว่าแกก็เป็นเพื่อนเรานี่หว่า ก็บอกแล้วเราไม่ได้อยากได้ พูดงี้ได้ไงวะ ก็คนที่มาจีบแกอะผู้ชายห้องอื่นๆทั้งนั้นเลย และฉันก็ต้องมานั่งรับหน้าแทนอยู่เนี่ย ถามจริงเหอะไม่คิดจะเลือกใครสักคนบ้างเหรอ นี่ถ้าแกมีแฟนสักคนนะ คนอื่นๆอ่ะเขาจะเลิกมาจีบแกไง แกก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนไปเลยดิ เดี๋ยวฉันเลือกให้ไหมไอแอดก็ดีนะเว้ย ไอแอดที่อยู่ห้องเราอ่ะ ไอแอดที่เป็นหัวหน้าสีแสดที่ทำเวรทุกวันน่ะ ทุกอาทิตย์อ่ะ แกไม่สนใจมันบ้างเหรอ ฉันก็ว่ามันนิสัยดีนะเว้ย เนี่ยชื่อแอด อยู่ห้องเดียวกัน เจอกันมาตั้งแต่เด็ก ตอนโรงเรียนประถมมันก็เรียนห้องเดียวกับเรา แต่ความจริงอ่ะ เราอะก็เคยแอบชอบมันอยู่เหมือนกัน ก็ไอแอดอ่ะ มันเป็นคนกวนๆ แต่มันก็นิสัยดี เป็นคนซื่อๆ และดูท่าทางไอแอดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคบเป็นแฟนกับไอ้น้อยหนานะ มันก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เราอ่ะก็พยายามยุยงให้น้อยหนาเนี่ยมันคบกับไอ้แอดอยู่ แม้ว่าความจริงเราก็จะชอบไอ้แอดอยู่เหมือนกัน แต่เราอ่ะใจมากเสียสละให้เพื่อนเลยเว้ย แต่ไอ้น้อยหนานะสิแม่งไม่เคยจะสนใจแอดเลย แม้แต่หัวกระบาลแอดอ่ะไอ้น้อยหนาแม่งก็ไม่อยากจะมอง ให้ตายเหอะ และเราอ่ะต้องมานั่งรับหน้าแบบนี้อยู่อีกนานแค่ไหน น่าเบื่อชะมัดเลย ก็ไอ้น้อยหนา มันสวยทุกอย่างแถมเรียนก็ดี แต่ว่าหยิ่งชะมัด เพื่อนในห้องอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะมี ก็มีแค่เราเนี่ยแหละที่สนิทกับมันอยู่ได้ ก็มันน่ะเรียนเก่งแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง ส่วนเราอ่ะก็เรียนไม่ค่อยเก่ง การบ้านไม่ค่อยทำ เราก็เลยต้องพึ่งพามันตลอด ถ้าไม่คบมัน เดี๋ยวเกรดเราก็ตกอีก จะว่าไปน้อยหน่ามันก็เป็นเพื่อนที่ดีของเราเหมือนกัน แต่จะให้ช่วยแบบนี้เรื่องผู้ชายไปตลอดก็ไม่ได้ ไม่งั้นก็เป็นปัญหา เราก็เลยต้องคอยรับหน้าแทนมัน คอยรับหน้าพวกผู้ชายที่เข้ามาหามัน แต่ไอ้น้อยหน่าเนี่ยมันก็มีนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง คือมันน่ะชอบจับมือเราเว้ย จะเล่าให้ฟัง แบบว่าตอนนั่งเรียนบางทีใช่ป่ะ ก็ชอบดึงมือเราไปจับ ไม่รู้เป็นบ้าอะไร ชอบจับแล้วก็คึงมือเราอยู่งั้นน่ะ บนโต๊ะเรียนน่ะ พวกผู้ชายมันเห็นก็ล้อว่าไอ้น้อยหน่า มันเป็นโรคจิต มันน่ะ คิดบ้าๆกับเรา แต่เราก็ไม่เชื่อหรอก แต่มันอาจจะเป็นโรคจิตจริงก็ได้ คนบ้าอะไรอ่ะ ชอบดึงมือไปจับทั้งวัน อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว น้อยหน่า ทำไมแกชอบจับมือเราวะ เราบอกแล้วว่าเหงื่อมันออกไม่อยากเล่น ก็ทำไมอ่ะ จับแค่นิดเดียวจับหน่อยไม่ได้ไง หัวแกยังเล่นแล้วเลย มันเอามือมาจับหัวเราอีกแล้ว ผมเสียทรงหมด ชอบเล่นแรงแบบเนี้ยอยู่เรื่อย แล้วก็ชอบมาขยี้หัวเราอีก น่าเบื่อชะมัด แต่เพื่อนแบบเนี้ยเป็นใครก็ต้องทนใช่ไหม ก็อยู่ข้างๆมันแล้วมันสวย คนอื่นๆน่ะ ก็ชอบมัน เพราะว่ามันเก่ง เราอยู่ใกล้มันน่ะ เราก็พลอยฮอตตามไปด้วย แต่ว่าเรื่องของเรากับน้อยหน่ามันก็ปกติดีหรอก จนวันหนึ่งอ่ะ ไอพี่นนท์ หรือว่าไอ้นนท์ที่มันอยู่ห้องสองเนี่ย มันดันเปลี่ยนเป้าหมายเว้ย จากที่จีบไอ้น้อยหน่าเนี่ย มันดันจะมาชอบเราแทน มันบอกว่าน้อยหน่าสวยแล้วก็หยิ่งเกินไป มันเลยไม่สนใจแล้ว มันบอกว่าเราอะโตขึ้นและน่ารักกว่าตอนม.ต้นเยอะเลย ก็เลยจะมาจีบเรา ตอนนั้นเราอยู่ที่สนามโรงเรียนกับน้อยหน่าสองคน ก็ยืนพิงรั้วเล่นกันอยู่นั่นแหละ ไอ้พี่นนท์หรือไอ้นนท์เนี่ยมันก็เดินเข้ามา แล้วมันก็บอกเลยเว้ยว่า เน่เราอะไม่ชอบน้อยหน่าแล้วนะ ตอนเนี้ยเราชอบกะทิ ขอเบอร์กะทิได้ป่ะ แล้วก็ขนมกับตุ๊กตาฝากให้กะทินะ ไม่ได้ให้น้อยหน่า ต่อไปก็อย่าเข้าใจผิด เย็นเนี้ยไปเที่ยวกับเราป่ะ นนท์โคตรกล้าเลยมันพูดอย่างนั้น เราก็โคตรอายเลยไม่รู้จะทำไงดี แต่น้อยหน่าที่ยืนอยู่อะอยู่ดีๆก็หน้าหงิก แล้วก็ตะโกนบอกไอ้นนท์ไปว่า มึงไม่ต้องมาจีบเพื่อนกูเลย มึงจะมาจีบเพื่อนกูอ่ะ มึงไปเรียนตั้งใจเรียนก่อนดีกว่าไหม อย่ามาไร้สาระเพื่อนกูไม่เที่ยวด้วยเย็น เพื่อนกูอยู่กับกูทั้งวันทั้งคืนแหละ ถ้ามึงจะเข้ามา มึงต้องผ่านกูก่อน แต่กูดูแล้วอ่ะ มึงไม่ผ่านหรอก มึงไม่ต้องมาจีบไอ้กะทิเลย ไอ้กะทิอ่ะ มันของกูเพื่อนกู กูไม่ให้จีบ มีปัญหาเปล่าวะ เฮ้ยเราไม่เคยเห็นน้อยหน่าแม่งหน้าเขียวเหวี่ยงขนาดนี้มาก่อนเลย ไอพี่นนท์มันหน้าจ่อยไปเลย แล้วก็เดินกลับไป เฮ้ยน้อยหน่านี่แกพูดแรงเกินไปเปล่า นนท์ก็มาดีๆอ่ะ หรือแกชอบมันอยากจะไปคบกับมันปะล่ะ ถ้าอยากจะไปคบกับมันก็ไปเลย แต่ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับเรานะเว้ย ถ้างั้นน่ะ อยู่ดีๆน้อยหน่าแม่งก็เหวี่ยงใส่เราเฉย ทำไมฉันโดนด่าอยู่คนเดียววะเนี่ย เราไม่ได้คิดอะไรกับนนท์มันเลย แต่ว่าแกไปพูดอย่างนั้นมันก็สร้างศัตรูเปล่า เราไม่ได้จะไปกับมันซะหน่อย แกก็เขียวขึ้นเสียงเกินไปหัวร้อนทำไมวะเนี่ยไอ้น้อยหน่า ก็เราไม่ชอบอะเราไม่ชอบให้ผู้ชายมายุ่งกับแกอะ อะไรวะ แกพูดงงๆป้าเราไม่เข้าใจหมายความว่าไง ก็นั่นแหละ เป็นนักเรียนไม่ใช่หรอ ไม่ได้เป็นนักรัก จะมาเรียนหรือมาหาแฟน ถ้าวันๆเอาแต่หาแฟนก็ไม่ต้องเรียนก็ออกไปจากโรงเรียนเลยไปถ้างั้นน่ะ น้อยนาเหวี่ยงขึ้นเสียงใส่เราเฉย เราทำเป็นไม่สนใจเพราะไม่อยากทะเลาะด้วย ถ้าทะเลาะกับมันน่ะ เราก็ไม่มีคนปรึกษาเรื่องการเรียนอีก และเดี๋ยวก็ไม่มีเพื่อนคบอีก ก็เลยต้องเอออตามมัน ไม่ยุ่งกับใครก็ไม่ยุ่ง และหลังจากนั้นเราก็เข้าใกล้เพื่อนผู้ชายไม่ได้ถึงเมตรเลย น้อยหนา มันขัดขวางทุกอย่างทุกทาง เราไม่ได้อยากจะมีแฟนหรอกนะ แต่แบบนี้มันเกินไปหน่อยเปล่า ขนาดไอ้แอดอะที่มันมาขอลอกการบ้านเรานะ ไอ้น้อยหนามันยังกันท่าเลยไม่ให้เข้าใกล้ แบบนี้จะทำไงดี ตอนหนึ่งที่เป็นเวรทำความสะอาดด้วยกันตอนเย็น เราก็อยู่กับน้อยหนาที่ห้อง ตอนนั้นน่ะไอ้แอดกับไอ้นนท์น่ะ มันก็มาด้วยกัน ท่าทางว่าแอดอะมันจะยุยงให้นนท์น่ะพยายามมาจีบเรา ไอ้นนท์ตอนเนี้ยก็คงจริงจังกับเราแล้วด้วย ไม่รู้จะทำยังไง มันไปเอาเบอร์มาจากไหนก็ไม่รู้ โทรมาจิกเราตลอดเลย ตอนเย็นที่แอบโทรมา ไอ้น้อยหนามันไม่รู้เรื่องนี้หรอก เราบอกมันไม่ได้ ถ้าเราบอกไอ้น้อยหนานะ รู้ว่าไอ้นนท์มาจีบเราอ่ะ เดี๋ยวมันก็โกรธเรา แล้วงอนเราอีก ทำไมขี้งอนอย่างนี้วะเนี่ย แต่สุดท้ายน้อยหนามันก็เหมือนรู้ว่าไอ้นนท์มันพยายามจะจีบเรา และเราก็ยังรับโทรศัพท์มันอยู่ ตอนเนี้ยน้อยหนามันงอนเรามาก ไม่รู้จะทำยังไงดีให้หายงอน โคตรแย่เลย เราต้องมาตามง้อ น้อยหน่าอย่างงอนได้ป่ะ เราไม่ได้จะคบกับไอ้นนท์มันซะหน่อย แกก็อย่าขี้งอนดิวะ เรื่องแค่นี้เอง ทำไมต้องเดินหนีด้วย เราพยายามทำร่าเริงแล้วก็ตามมัน ไอ้น้อยหน่ามันก็ทำเป็นยิ้มแล้วก็บอกกับเรา ก็เราไม่ชอบให้แกยุ่งกับคนอื่นอะ แกไม่เข้าใจหรอก แกจะไปเข้าใจอะไร แกมันโง่จะตาย แกก็อย่างนี้ตลอดอะวะ ให้ตายเหอะ แกก็ชอบไปบอกว่าแกไม่ชอบมันใช่ไหม แต่แกก็ยังคุยกับมัน แล้วให้เรารู้สึกยังไง แกแม่งโคตรทำลายความรู้สึกเราเลยวะไอ้กะทิ อะไรเราทำลายความรู้สึกแกตรงไหน แกงงหรือเปล่าน้อยหน่า ก็แกทำลายความรู้สึกเรา แกไม่รู้หรอก เราไม่เข้าใจ เดี๋ยวเพิ่งดิ แกอย่าเดินหนีเราดิ เราพยายามเดินตามไอ้น้อยหน่ามันไป แล้วก็เรียกมันให้หยุด ตอนนั้นน่ะมันก็เห็นว่าไอ้นนท์กับไอ้แอดอะมันเดินมาพอดีผ่านทางห้องเรียนเรา อยู่ดีไอ้น้อยหน่ามันก็เดินกลับมาหาเรา แล้วมันก็จับแก้มเรา แล้วก็ดึงเราไป แล้วตอนนั้นน่ะ แทบช็อกเลยรู้ไหม เพราะไม่นึกว่ามันจะทำเรื่องแบบนี้ ต่อหน้าพวกเพื่อนๆผู้ชาย แล้วก็ยังมีเพื่อนห้องอื่นๆน่ะ เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ระหว่างระเบียงทางเดินในตึกเรียน เราตกใจมากแล้วก็ช็อก ไม่รู้เลยว่านี่มันเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่มันทำทุกคนก็เห็นอยู่ น้อยหน่ามันบอกกับเรา ตอนที่ทำแบบนั้นอยู่ แกอยากรู้ใช่ไหมว่าเราเป็นบ้าอะไร ถ้าแกอยากรู้เราทำแบบนี้ แกก็ต้องเข้าใจ ถ้าแกไม่เข้าใจ แกก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับเราเลย เราก็อยากให้รู้ว่าเราทำแบบนี้ มันก็คือความรู้สึกของเราเว้ย ถ้าแกรับไม่ได้ ก็ออกไป เพราะเราก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แล้วแบบนี้เราต้องทำยังไงวะเนี่ย เราชื่อกะทิ ส่วนเนี่ยชื่อไอ้น้อยหน่าเป็นเพื่อนเรา ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันดีๆอยู่หรอก น้อยหน่ามันเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เรียนเก่ง เป็นหัวหน้าห้องตลอดทุกชั้นปี เราก็อยู่ห้องเดียวกับมันมาตั้งแต่ม.ต้น ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็เป็นเหมือนเพื่อน แต่จู่ๆ ไอ้น้อยหน่ามันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันทำแบบนี้กับเราต่อหน้าเพื่อนผู้ชายคนอื่น ทำให้เขารู้กันไปทั้งสายชั้น ว่าไอ้น้อยหน่ามันทำอะไรเราอยู่หน้าห้องเรียน เพื่อนทุกคนในห้องและเพื่อนผู้ชาย ทั้งโรงเรียนก็เริ่มจับจ้องมาที่เรา เพราะว่าไอ้น้อยหน่ามันก็เป็นคนสวย ทำให้มีเพื่อนๆผู้ชายชอบมันมาก เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งมันมาทำแบบนี้ ก็เหมือนหักหน้าคนที่เคยแอบชอบและสารภาพรักกับมันทั้งหมด มันมาทำแบบนี้กับเรา บอกตามตรงว่าเราไม่กล้าพูดอะไรกับมันเลยนับจากวันนั้นเป็นต้นมา มันบอกเราว่ามันได้แสดงความรู้สึกกับเราแล้ว ถ้าเราไม่ตอบรับมันก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีก มันพูดแบบนี้ได้ยังไง เราเป็นเพื่อนมันนะ ฉันชื่อน้อยหน่า ตอนเนี้ยมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าฉันอะแอบชอบเพื่อนตัวเอง ไอ้กะทิอะมันโง่หรือว่าซื่อบื้อก็ไม่รู้ มันยังดูไม่ออกว่าฉันชอบมันอีกเหรอ ต้องให้ฉันทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าคนอื่น ทำให้เขาล้อกันไปทั้งสายชั้น ว่าฉันอะชอบมัน ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรกัน เหมือนจะเข้าหน้ากันไม่ติด ฉันยอมรับนะว่าตัวฉันเองก็วู่วามไปหน่อย ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น แต่ตัวเราอ่ะก็เก็บความรู้สึกต่อไปไม่ได้ อยากจะบอกไอ้กะทิมันให้มันรู้ ถ้ามันอ่ะเข้าใจความรู้สึกของเราก็คงจะดี แต่ตอนเนี้ยมันคงสายเกินไปแล้ว ในเมื่อเลือกจะพูดออกไป ก็คงจะต้องเสียเพื่อนกันตั้งแต่วันนี้ละมั้ง แต่ถ้าไอ้กะทิมันไม่มีเราเป็นเพื่อน ก็คงลำบากมันหน่อยนะ เพราะมันน่ะเรียนก็ไม่เอาไหน การบ้านก็ไม่ค่อยทำ ถ้าไม่มีการบ้านเราให้ลอก ไม่มีเราให้ปรึกษาเรื่องการเรียนและชีวิต มันจะอยู่ยังไง ตอนนี้เราก็กลายเป็นตัวคนเดียว เพราะปกติก็ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเท่าไหร่ วันๆ ก็เลยต้องนั่งแยกตัวออกมา เพราะไม่อยากจะทำให้กะทิมันไม่สบายใจ ก็มันเวลาคิดมากทีไรก็ชอบทำหน้าตาน่ารำคาญอยู่เรื่อย แต่ถึงแบบนั้น เราก็รู้ว่าเราอะชอบมัน คงไม่ใช่คนอื่น และเราอะก็กลับไปเป็นเพื่อนกับมันไม่ได้ เพราะว่าต้องเป็นเพื่อนกันทั้งที่เรายังรู้สึกแบบนี้ มันก็ลำบากใจเราเหมือนกัน ถ้างั้นเราสองคนกับไอ้กะทิ ก็คงต้องห่างกันออกมาก่อนแล้วนะ ตอนนี้ไอ้น้อยหนามันชอบอยู่คนเดียว เราไม่อยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้เลย เราเคยเป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมมันต้องมาทำแบบนี้ด้วย แต่พอคิดอีกที เราก็รู้สึกไม่สบายใจ ไม่ใช่เรื่องการบ้านที่เราต้องทำเอง หรือเรื่องการเรียนที่เราต้องขยันด้วยตัวเองให้ได้ ถ้าไม่มีมัน แต่ว่าเรารู้สึกเหงา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเพื่อนคนอื่นคบ ในห้องเราก็มีกลุ่มเพื่อนที่พอจะพูดคุยกันได้ แต่ว่าเราคิดถึงไอ้น้อยหน่า อยากให้มันกลับมาอยู่กับเราเหมือนเดิม แต่จะทำยังไงได้ มันคงจะโกรธเรามั้ง ก็เลยไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วเนี่ย แถมตอนนี้ไอ้น้อยหน่า มันก็เหมือนเริ่มจะได้เพื่อนใหม่ เป็นเพื่อนผู้ชายในห้อง ไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่อไอ้แมน มันน่ะเป็นรองหัวหน้า ก็เลยต้องทำงานร่วมกับหัวหน้าห้องอย่างไอ้น้อยหน่ามัน เราก็เห็นว่าไอ้แมนมันก็หน้าตาดีแล้วก็เป็นคนขยันขันแข็ง เรียนก็เก่งเกรดก็ดีกว่าเพื่อนผู้ชายคนอื่นในห้อง แล้วมันก็ดังในเรื่องการเป็นกรรมการนักเรียนด้วย บางทีน้อยหน่ามันอาจจะชอบไอ้แมนก็ได้ ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน แต่แบบนี้มันก็คงดีแล้วละมั้ง คงดีแล้วที่ไอ้น้อยหน่ามันมีเพื่อนใหม่ มีคนซีด้วย แต่เราก็ไม่ชอบเลยที่เห็นไอ้น้อยหน่ามันอยู่กับคนอื่นแบบนั้น มันทำให้เราเจ็บ ทำให้เราไม่อยากจะมองเห็นไอ้น้อยหน่าอยู่กับไอ้แมน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน วันที่เราเห็นไอ้น้อยหน่ามันยืนอยู่คนเดียว ตอนพักกลางวัน ก็เลยจะเข้าไปพูดคุยกับมัน แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี นี่น้อยหน่า แกมายืนทำอะไรคนเดียวอ่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ เราจะชวนไปซื้อขนม ก็กินแล้วอ่ะ แกมีอะไรเปล่า ก็เห็นแกไม่ค่อยคุยกับเราช่วงเนี้ย ถ้าเรื่องที่ผ่านมาแกไม่สบายใจอ่ะ เราไม่ได้โกรธอะไรนะเว้ย เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าจะกลับไปเป็นเพื่อนกับแกได้หรือเปล่าวะ ก็เลยไม่อยากให้แกต้องลำบากอ่ะ เดี๋ยวผู้ชายที่แกชอบ เขาจะไม่สนใจแกได้นะ ถ้าแกไม่ยุ่งกับฉันอ่ะ ไม่เอาดิ เราไม่มีคนที่ชอบอื่นแล้วอ่ะ แต่แกก็มีเพื่อนคนอื่นนี่หว่าไอ้กะทิ แกก็ไปอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นก็ได้ไม่ใช่หรอ ถ้าไม่มีเราแกก็อยู่ได้ อยู่สบายนี่ ก็อย่าบอกนะว่าแกจะมาขอการบ้านเราลอกอีกอะ งานค่าวิชาคณิต จะเอาก็หยิบไปดิ สมุดอยู่ในกระเป๋าไปหยิบเองแล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าจะมาขอการบ้านแกลอกเว้ย คือเราอยากกลับไปนั่งโต๊ะข้างแกเหมือนเดิมอะ เพราะว่าไม่มีแกอยู่อะ มันเหงาอะ แล้วเราก็เป็นเวรสีเดียวกันด้วย เย็นเนี้ยตอนทำเวรแกอยู่กับเราได้ปะ แกแน่ใจเหรอ ว่าอยากจะให้เรากลับไปอยู่กับแกอะ เราว่าเราแน่ใจนะ ไม่ว่าแกจะคิดยังไงอะ เราไม่เป็นไรทั้งนั้นอะ เพราะว่าเราอยากได้แกกลับมา ถ้างั้นก็กลับเข้าห้องเรียนกันเถอะ น้อยหน่าบอกกับเราแบบนี้ หวังว่าทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นนะ อย่างน้อยเราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าน้อยหน่ามันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเรา แต่เราจะพยายามเป็นเพื่อนกับมันให้ได้ ต้องมีสักทางที่ทำให้พวกเราปรับจูนกัน แต่ตอนที่หลังเลิกเรียนนั้น ฉันก็ได้ทำเวรกับน้อยหน่าในห้องเรียน เหลือเราอยู่สองคน เพราะคนอื่นน่ะ มันลงไปทิ้งขยะข้างล่างกันหมด แล้วมันก็คงแอบอู้ไปซื้อขนมอีกตามเคย ตอนนี้หัวใจฉันก็เริ่มเต้น มันแปลกๆว่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนมองไอ้น้อยหนาก็เห็นมันสวยดีอยู่นะ ไม่แปลกใจที่พวกผู้ชายชอบจีบมัน ชอบเอาช็อกโกแลตมาให้วันวาเลนไทน์ แต่เราพอนึกถึงตอนไอ้น้อยหนามันอยู่กับไอ้แมน ก็รู้สึก ไม่พอใจยังไงไม่รู้ จะว่าห่วงเพื่อนก็ได้ บางทีฉันก็คงเริ่มเข้าใจความรู้สึกของไอ้น้อยหนามันมากขึ้นแล้วล่ะนะ ว่าทำไมมันถึงห่วงฉันตอนฉันอยู่กับผู้ชาย ฉันนั่งลงบนโต๊ะ แล้วก็เริ่มทำการบ้านที่ค้างไว้ แต่ก็มีข้อที่ไม่เข้าใจหลายอย่าง ฉันมักจะทำการบ้านหลังจากทำเวรเพื่อที่จะได้อยู่ถามไอ้น้อยหนาในเรื่องการบ้านข้อที่ไม่เข้าใจ ตรงนี้ทำยังไง แก อธิบายให้เราฟังได้ปะ คือต่อไปถ้าไม่มีแกเราจะได้ทำได้ไง เราจะได้ไม่ต้องตามลอกแกไปตลอดอะ แกไม่อยากอยู่กับเรา แกอยากทำการบ้านเป็นเองเหรอ ถ้างั้นเราไม่สอน เอ้า ทำไมไม่สอนล่ะ ก็ถ้าแกทำได้เองแกจะไปจากเราใช่ไหม แกมาหลอกให้เราสอนการบ้านเหรอ แกไม่ได้อยากอยู่กับเราหรือให้เราอยู่กับแกจริงใช่ปะ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย น้อยหน่าก็อย่าเข้าใจผิดดิ ถ้าแกจะมาเพื่อให้เราสอนการบ้านอย่างเดียว เราก็สอนให้ได้ โอเค ข้อนี้มันก็ทำแบบนี้นะ แต่ว่า ถ้า ทำเป็นแล้วอ่ะ แกเก่งแล้ว แกจะเลิกคบกับเรา ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่าแกอ่ะ มาคบกับเรา เพราะว่าอะไร เราไม่ได้อยากคบกับแกเพราะว่าหาผลประโยชน์จากแกนะ แต่แกเป็นเพื่อนคนแรก ที่คุยกับเราตอนเราเข้ามาเรียนที่นี่แกจำไม่ได้เหรอ ว่าเราย้ายโรงเรียนมา เราพูดไปก็อยากจะร้องไห้ ไอ้เนื้อหนาไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า เราไม่ได้อยู่กับมันเพราะว่าอยากจะลอกการบ้านมันอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วชีวิตทุกวันในโรงเรียนของเราก็ผ่านไปแต่ละวัน ก็เพราะว่ามีมันอยู่ด้วยถึงทำให้เราอยากมาโรงเรียนทุกวัน ถ้ามันรู้ข้อนี้ก็ดีสิ เราก็อยากบอกมันแต่ก็พูดไม่ออก วันต่อมา ไอ้น้อยหนามก็ทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็มีข่าวดังในโรงเรียน เพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน แล้วก็เป็นคนดังในหมู่พวกผู้ชายด้วย ขนาดผู้ชายต่างโรงเรียนยังตามมาจีบพี่น้ำฝน แต่ว่าพี่น้ำฝนก็ประกาศตัวชัดเจนว่าหล่อนน่ะเป็นเลสเบี้ยน แล้วก็ชอบผู้หญิงด้วยกัน ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าไอ้น้อยหน่ามันชอบเรา มันชอบผู้หญิง แต่เราก็ไม่เล่นด้วย พี่น้ำฝนก็เลยมาบอกชอบไอ้น้อยหน่า ขอมันเป็นแฟน แล้วข่าวเนี้ยมันก็ดังไปทั้งโรงเรียนเขารู้กันทั่วเลย เราก็ตกใจมาก ไม่นึกว่าพี่น้ำฝนจะใจกล้าขนาดนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้น้อยหน่ามันตอบรับความรักของพี่เขาหรือเปล่า พี่เขาสวยขนาดนั้นมันก็คงดีใจที่มีคนมาชอบสินะ มันอาจจะดีกว่าถ้าไอ้น้อยหน่ามันได้คบกับผู้หญิงที่เขาก็ชอบมันเหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องอย่างเรา แต่พอยิ่งมีข่าวนี้ออกมา ก็ทำให้เพื่อนๆในห้องจับจ้อง เรากับน้อยหน่ามากขึ้นว่าจะเอายังไงกันต่อ ไอ้น้อยหน่าจะเลือกพี่น้ำฝนหรือว่าอยู่กับเราต่อ แต่เราจะมีสิทธิ์อะไรในเมื่อเราเป็นเพื่อนมัน เราไม่ได้เป็นแฟนมันซะหน่อย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหวงมันด้วย พอคิดแบบนี้แล้ว โคตรเจ็บปวดเลย ทำไมต้องเจ็บปวดด้วยวะ ไม่เข้าใจ ไอ้กะทิ เวรวันนี้ทำความสะอาดอะ แกจัดโต๊ะไปละกันเดี๋ยวฉันกวาดพื้นเอง โอเคไหม แล้ววันนี้เป็นอะไร ทำไมสีหน้าไม่ค่อยดี หมู่นี้เหมือนไม่สบายเลยนะ เป็นอะไรก็บอก อย่าให้ต้องถาม แกก็อย่าดุเราดิวะไอ้น้อยหน่า เราไม่ค่อยอยากพูดอะวันเนี้ย อารมณ์ไม่ดียังไง เป็นอะไร ใครทำอะไรมาบอกเราดิ เดี๋ยวจัดการให้ ก็รู้อยู่แล้ว ว่ามีอะไรเราก็ช่วยแกตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหน น้อยหน่าพูด แต่เราก็ไม่กล้าบอกมัน ว่าเราไม่ชอบเวลาเห็นมัน อยู่กับรุ่นพี่คนอื่น หรือไปสนิทกับคนอื่นมากกว่าเรา ไอ้น้อยหน่ามันชอบหวีผมตอนเย็น มันจะแกะหนังยางผูกผมออกมา แล้วก็มือสางผมเบาๆ เราก็มักจะชอบดูมันทำแบบนี้ เวลาอยู่ด้วยกันในห้องเรียน ตอนไอ้น้อยหน่าปล่อยผมมันสวยมาก สวยกว่าตอนมัดผมอีก แล้วก็หน้าตาของมัน ที่อยู่ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาจากทางหน้าต่าง ทำให้ใจของเราเหมือนกับหลุดลอยออกไป ตอนนี้บางทีเราอาจจะเริ่มเข้าใจว่าเราเป็นอะไร ที่เราไม่ชอบเห็นมันอยู่กับคนอื่น ที่เราต้องการมันกลับมา เราไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนมันเหมือนเดิม แต่เราก็รู้ว่าตัวเราเองก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่แค่มันคนเดียวที่รู้สึก แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกด้วย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ความรู้สึกแบบนี้ แกมองเราอยู่นั่นแหละ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรติดหน้าเราเหรอ หรือว่าผมเราไม่เรียบ เรามัดผมแบบนี้โอเคไหม แกว่าเราควรจะเปลี่ยนทรงผมหรือตัดผมสั้นปะ ไม่อะ เราว่าแกทำแบบนี้น่ารักที่สุดแล้วแหละ แกก็น่ารักอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ยิ่งโตแกก็ยิ่งสวยขึ้นนะ น้อยหน่า แกพูดจริงเหรอ แล้ว แต่ฉันว่านะ หน้าแกมันมีอะไรติดอยู่อ่ะ ขอเราดูหน่อยได้ปะ น้อยหน่ามันเข้ามาใกล้เรา ตอนนี้เราสองคนก็ลงมานั่งด้วยกันที่พื้น มันเอามือมาจับแก้มเรา แล้วมันก็เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ๆเรา ทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะทำเรื่องแบบนั้นอีกที่มันเคยทำต่อหน้าคนอื่น มันคิดจะจูบเราเหรอ เราตกใจแล้วก็หัวใจเต้นแรงมาก แต่ก็ไม่ได้ผลักมันออกไป เราสองคนจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้น น้อยหน่ามันมองเราใกล้ๆ เหมือนมันอยากจะทำแบบวันนั้น แต่มันก็ไม่กล้า ตอนนี้เรารู้สึกมีความสุขมากที่มันมาอยู่ใกล้แบบนี้ ไม่ได้ตกใจตื่นกลัวหรือรู้สึกสับสนอีกแล้ว เรารู้ใจตัวเองจริงๆว่าอยากให้น้อยหน่ามันอยู่ใกล้ๆเรา แกมีอะไรจะพูดกับเราหรือเปล่า เมื่อกี้ขอโทษนะที่จับหน้านานไปหน่อย แค่แกมีขี้ตาติด แต่ว่าไม่กล้าแคะให้อ่ะ แกเราว่า เรามีอะไรจะบอกแกว่ะไอ้น้อยหน่า อะไรของแกจะเรื่องมากอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเราก็ว่าเราจะกลับบ้านแล้วอ่ะ วันนี้ไม่อยากอยู่เย็น ถามในหน่อยดิแกชอบรุ่นพี่ที่เขามาสารภาพรักกับแกปะ พี่น้ำฝนอ่ะ แกจะคบกับเขาไหมอ่ะ เขาก็ชอบผู้หญิงเหมือนแก ไม่ใช่หรอ ใครบอกว่าเราชอบผู้หญิงและใครบอกว่าเราชอบพี่น้ำฝน เราไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นอ่ะ อ้าว แล้วที่แกมาทำกับเราหมายความว่าไงอ่ะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็อยากอยู่กับแกมากกว่าคนอื่น ไม่ได้อยากไปอยู่กับคนอื่น ถ้าแกไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร แล้วแกไม่รู้ว่าแกจะพูดอะไรอ่ะ แต่แกทำกับเราอย่างเงี้ย เราก็อยากพูดให้ชัดเจนไปเลยเหมือนกันอ่ะ พูดชัดเจนเลยของแก มีอะไรอยากจะบอกกับเราหรือเปล่า คือที่ผ่านมาเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้แล้วอ่ะ น้อยหน่า ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น ถ้างั้น เรารู้แล้วแหละ เราเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เพราะตอนเราอยู่ใกล้แกเราไม่ได้คิดกับแกเป็นเพื่อนเลย แล้วมันก็อึดอัด เราก็อึดอัดเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้แล้วน้อยหน่า เพราะว่าคือเราอยากเป็นแฟนแกว่ะ แกว่าไงนะ ไอ้กะทิ แกพูดใหม่ดิ แกพูดใหม่ แกแน่ใจหรอ ไหน แกไม่ได้ชอบเราไม่ใช่หรอ ก็เราว่าเราคิดทบทวนใหม่แล้วอ่ะ เราว่าเราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้ เพราะเราไม่ได้คิดกับแกแบบเพื่อนแล้วอ่ะ เราก็ชอบแกเหมือนกันอ่ะ ตอนนั้นน้อยหน่ามันอึ้งไปเลย มันไม่ได้พูดอะไร แต่มันก็เข้ามาใกล้ แล้วมันก็ทำคล้ายกับวันนั้น มันบอกเราว่า ถ้างั้นน่ะ เราทำแบบนี้ก็ได้แล้วไม่ผิดใช่ไหม เราไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน แต่เป็นอย่างอื่น ได้สินะ มันยิ้ม แล้วเราก็รู้สึกเขินมาก แต่ตอนเนี้ย ไม่ว่าเราสองคนจะพัฒนาไปเป็นแบบไหน อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างเดิม หรืออาจจะกลับเป็นเพื่อนกันแบบเดิมสักวัน เราก็ไม่รู้ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเรียกว่าแฟนได้หรือยัง แต่ว่าเราแค่มีความสุขที่ได้มาโรงเรียนทุกวัน แล้วก็ได้เจอไอ้น้อยหนาเพื่อนของเราคนนี้ และอยากจะอยู่ข้างๆมันต่อไป ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็คงได้สินะ คงไม่มีใครว่าอะไรในความสัมพันธ์ของเราสองคนหรอก เฮ้ย ไอ้กะทิ แกเป็นแฟนฉันแล้วนะเว้ย ทำหน้าตาให้มันมั่นใจหน่อย ไม่ต้องกลัว ตอนนี้ไม่มีใครมาทำอะไรแกได้ แล้วก็รับรองได้เลยว่าฉันไม่ให้ใครมายุ่งกับแกแน่ เข้าใจไหม สุดท้ายตัวเราเองก็ต้องเสียเพื่อนรักเพื่อนสนิทคนนี้ไป เพราะว่ามันได้กลายมาเป็นแฟนเรา ณ ตั้งแต่วันนี้ซะแล้วล่ะ เรื่องราวก็จบลงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ทางช่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ